สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการแวคคัมแอร์นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งแอร์เสร็จแล้วไม่ว่าจะเป็นแอร์ใหม่หรือย้ายแอร์นะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วเราจะต้องแวคคัมดูดอากาศและความชื้นจากระบบท่อออกให้หมดนะครับ และเพื่อตรวจสอบรอยรั่วของระบบท่อนะครับ ก่อนที่จะเปิดน้ำยาแอร์และเปิดแอร์นะฮะไปกันเลยครับ เมื่อเราเปิดฝาครอบ service valve ออกมาแล้วนะฮะก็จะเห็น service valve นะฮะตัวนี้นะฮะ ก็จะเห็น2ท่อนะฮะ ท่อใหญ่ท่อ low แล้วก็ท่อเล็ก ท่อ high นะครับ ที่หัว service valve ท่อ low ก็จะมีเห็นฮะเห็นจะมี cap ตัวนี้นะ ถอด น็อต cap ตรงนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะต่อ สาย แวคคัมนะฮะ จากนั้น มาดูที่เกจนะครับ เกจเราจะใช้สายสีฟ้าและสายสีเหลืองที่อยู่ตรงกลางนะครับ สายสีฟ้าตรงนี้ ต่อไปที่ หัว service valve นะฮะ จากนั้นสายที่เกจสายสีเหลืองที่อยู่ตรงกลางนะฮะ มาต่อที่แวคคัมนะฮะ สายสีเหลืองเห็นนะโยก นะครับสายสีเหลือง ของเกจ ต่อที่แวคคัมนะฮะสายสีฟ้า มาต่อที่ หัว service valve นะครับ จากนั้นเปิดวาล์วสีฟ้านะฮะเปิดวาล์วสีฟ้าตรงนี้นะครับเปิดให้สุดนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องแวคคัมนะฮะ ทำการแวคคัมประมาณ15หรือ20นาทีนะครับ เพื่อจะดูดอากาศและความชื้นออกให้หมดก่อนที่เราจะเปิดน้ำยาแอร์จาก คอยล์ร้อนนะครับเข้าระบบท่อนะฮะ ซึ่งตรงนี้มันจะมีน็อต มันจะมีสกรูปิดน้ำยาแอร์ไม่ให้ไหลผ่านมาอยู่นะฮะ ทั้งสองตัว เมื่อเราดูที่เกจเราก็จะเห็นนะครับว่าเข็มมันย้อนกลับ มาที่เลข7 50และ70นะฮะนั่นหมายความว่า ในท่อนะฮะเป็นแวคคัมนะฮะไม่มีอากาศ เมื่อแวคคัมได้ประมาณ15หรือถึง20นาทีแล้วนะฮะ ให้ปิดวาล์วสีฟ้าตัวนี้นะครับ ปิดวาล์วสีฟ้าตัวนี้ ให้สนิทนะครับ จากนั้นปิดเครื่องแวคคัมนะฮะให้เรามาดูที่เกจทิ้งไว้ประมาณสัก 20-25 นาทีหรือถ้ามีเวลามากก็สามารถที่จะรอดูนานๆนะครับว่า เกจ มันขึ้นไหม ถ้าเกจมันขึ้นนะครับ แสดงว่าระบบท่อที่เราติดตั้งมานี้ มีจุดรั่วนะครับ อาจจะปิดส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตรงจุดที่ข้อต่อนะฮะ ทั้งข้างบนและข้างล่างถ้าเรารอเช็คดูประมาณ 20-25 นาที แล้วเกจไม่ตกนะครับเกจยังอยู่ที่เดิมแสดงว่าระบบท่อที่เราต่อไม่มีรอยรั่วนะครับเราก็สามารถเปิดน้ำยาแอร์แล้วก็ เปิดแอร์ได้เลยนะฮะ ก็เราจะเปิดแอร์เปิดน้ำยาแอร์นะฮะโดยถอด cap ตัวนี้นะครับทั้ง2ตัวเลยนะฮะ เปิดน้ำยาแอร์ทั้ง2ท่อ ใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับเปิด น็อตตรงนี้นะฮะจะมีวาล์ว นี่นะครับมันจะมีวาล์วอยู่นะฮะ น็อตเป็นวาล์วต้องคลายน็อต เพื่อเปิดน้ำยานะฮะ น้ำยาแอร์ก็จะดันเกจมาถึง สุดตรงนี้เลยครับจากนั้นเราก็เปิดแอร์ได้เลยนะฮะ ผมจะเปิดแอร์นะฮะ ตัวนี้เปิดแอร์แล้วนะฮะ เครื่อง ยังไม่ทำงานนะฮะต้องรอสักพักนะ รอให้ไฟเข้าระบบ นี่เกจฮะ ที่คอยเย็นเครื่องทำงานเลยนะฮะเรามาดูที่คอยร้อน ตอนนี้เครื่องทำงานแล้วนะฮะ เกจขยับ ท่อน้ำยาเป็นไอนะครับจากนั้นก็ปิดแคปนี้นะฮะ ปิดแคปนี้กลับไว้เหมือนเดิม มาดูแรงดันน้ำยานะครับ ของ Air Inverter แบบน้ำยา R32 แรงดันต่ำนะฮะดันโล จะอยู่ประมาณ 140 ปอนด์นะฮะ หรือว่าเกือบเกือบ140 ปอนด์หรือ 110 ประมาณ 140 psi นะครับแรงดันสูงสุดขณะ เครื่องทำงานเต็มที่นะครับ เท่านี้ก็เสร็จนะครับสำหรับการแวคคัมก่อนเปิดน้ำยาแอร์แล้วก็เปิดเครื่องนะครับสามารถถอด ตัวนี้ออกได้เลยนะครับผมจะถอดให้ดูนะ ถอดออกได้เลยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะครับวิธีการแวคคัมแอร์ก่อนเปิดน้ำยาแอร์แล้วก็เปิดแอร์นะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ